สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้มาช้าหน่อยนะครับ มาช่วงบ่ายสามห้าสิบนาทีนะครับ ก็มีรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจากเวทีมวยรังสิตซึ่งจะถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ หกโมงเย็นถึง สองทุ่ม คู่แรกนั้นก็จะเป็นแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับพบกับเสือเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชที่หนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์นะครับคู่ที่สองก็จะเป็นน้ำตาลเดือดเกียรติฉัตรชัยพบกับทางด้านเพชรเรไรเพชรเจริญวิทย์ที่หนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ คู่รองเพลงของรายการวันนี้ก็จะเป็นเด็ดขาดปอพงสว่างนะครับวันนี้เจอกับรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองที่หนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ และคู่ที่สี่คู่เอกของรายการนะครับช่วงถ่ายทอดสดทางช่องทูนะครับรุ่งเรืองโยธรักษ์มวยไทย พบกับทางด้านนาคราชเพชรนาคาที่หนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นี่เป็นคู่มวยช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับจากเวทีมวยรังสิต ที่สองนะครับก็จะเป็นการถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นเด่นผาด่างแดงรถดีพบกับทางด้านเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนักชกจากฝรั่งเศสนะครับ คู่นี้เคยชกกันมาเป็นทางด้านเพชรผาด่างเคยชนะคะแนนมาครับพบกันที่หนักหนึ่งร้อยปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นปลายฟ้าพอหลักบุญพบกับทางด้านก้องไกล อะคาเดมี่วิสุทธิ์รังสีนะครับที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่ที่สามนะครับคู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นน้องฟุกสอเวนแก้วพบกับทางด้านเพชรเงินทองตอหมอสีที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ และคู่เอกของรายการช่วงนี้ก็จะเป็นสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมพบกับทางด้านแก่นอุบลพอหลักบุญที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับช่วงหลังนะครับวันนี้ผมก็จะให้มวยชอบ จากเวทีมวยรังสิตนะครับช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู และก็ช่วงถ่ายทอดสดเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ ก่อนนี้มาดู น้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ลดอยู่ ศูนย์จุดสี่ เสือเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม ลดอยู่ ศูนย์จุดสาม นะครับคนหนึ่งลด ศูนย์จุดสี่ คนหนึ่งลด ศูนย์จุดสาม คู่ที่สองน้ำตาลเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด ขาดอยู่ ศูนย์จุดสาม นะครับส่วนเพชรเรไรเพชรเจริญวิทย์ก็มา หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์นะครับลดอยู่หนึ่งปอนด์ แต่ว่าตัวนี้น้ำตาลเดือดสูงยาวกว่านะครับเพชรเรไรเนี่ย เตี้ยมีลูกหนักลูกแรงมีความเก๋านะครับน้ำตาลเดือดได้สดได้ใหญ่ คู่ที่สามเด็ดขาดประวงสว่างนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ลดอยู่ หนึ่งจุดสอง ส่วนทางด้านรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองก็มา หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ลดอยู่ปอนด์หนึ่ง ส่วนทางด้านเพชร คู่เอกนะครับรุ่งเรืองโยธรักษ์มวยไทยมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์เท่าพิกัด แล้วก็นาคราชเพชรนาคาก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์เท่าพิกัด นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับผมก็จะแจ้งราคาเด็ดทั้งสองรอบนะครับรอบถ่ายทอดสดทางช่องทรูและก็ Facebook เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ คู่แรกนั้นแสงเทียนจิ๋วเรทเปิดมาใหม่ๆสามสองครับราคาไหลไปที่ห้าสามครับ ราคาเรทเปิดมาที่แสงเทียนแสงเทียนจิ๋วเป็นต่อสามสองราคาไหลไปที่ห้าสามแล้วนะครับคู่ที่สองน้ำตาลเดือดเปิดมาเสมอนะครับเสมอน้ำตาลเดือดณเวลานี้ใครต่อรองนะครับ คู่ที่สามรุ่งวิทยาเปิดมาที่เสมอรุ่งวิทยานะครับณเวลานี้ก็เหลือที่ใครต่อรองครับใครต่อรอง ส่วนคู่เอกของรายการนะครับรุ่งเรืองเป็นต่อสิบเก้าไหลไปห้าสี่นะครับรุ่งเรืองเป็นต่อสิบเก้าไหลไปห้าสี่นะครับ ส่วนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ เด่นผาด่างเปิดมาที่สิบเก้านะครับไหลไปที่ห้าสี่นะครับเด่นผาด่างสิบเก้าไหลไปห้าสี่ ปลายฟ้าเป็นต่อสองหนึ่งไหลไปห้าสองนะครับปลายฟ้าเป็นต่อสองหนึ่งไหลไปห้าสอง เพชรเงินทองนะครับเรทเปิดมาเสมอที่เพชรเงินทอง เวลานี้ราคาข้ามนะครับข้ามมาน้องฟุกเป็นต่อที่สิบเก้า เพชรเงินทองเปิดมาเสมอนะครับราคาข้ามไปที่น้องฟุกต่อสิบเก้า และคู่เอกของรายการนะครับคู่แก่นอุบลนะครับกับสั่งฟ้านอนวัดยิม เรทเปิดมาราคาอยู่ที่ใครต่อรองราคาเดิมนะครับ นี่เป็นราคาเรทณเวลานี้ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับบ่ายสามห้าสิบ ดูมวยรักมวยชอบคู่แรกก่อนนะครับแสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าสิบเก้านะครับ เป็นมวยจากโคราชครับซ้อมอยู่ที่เด็ดเก้าสิบเก้า หมัดหนักศอกคมเข่าในแข็งแกร่งครับตีนหนักตีนแรง ฟอร์มหลังก็มีแพ้นอกยกสามเจเจสอไก่เคียนะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้า เพชรดำ ดาบเชษสันติบาลนะครับไฟสุดท้ายก็มาชนะนอกยกสามแก่นนครชัยมินบุรี ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับ วันนี้มาเจอกับทางด้านเสือเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ เด็กหนุ่มจากจังหวัดชุมพร มาซ้อมที่โรงเรียนกีฬาโคราชที่โคราชนะครับตัวนี้สูงยาวเข่าแหลมครับ ฟอร์มสด เตะหนักทินแรง ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าแก่นนครดาบรันสารคามครับวันนั้นแก่นนครได้นับแปด แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้ายอดยุทธศินายกบินท่าขนอมที่จังหวัดชุมพร คว้าแชมป์มวยสยามชมรมภาคใต้นะครับรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ไฟสุดท้ายก็มาชนะน็อกยกที่สามหงเหินพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับ ที่ราชดำเนินมวยคู่นี้นะครับสูงยาวอยู่ที่เสือเพชรนะครับแข็งแกร่ง หนักแรงอาวุธหลากหลายนะครับแชมป์ภาคใต้ แต่วันนี้แสงจันทร์จิ๋วเมื่อเช้ามารูปร่างดีน้ำหนักดีครับเข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินตีเช่นกัน ผมจึงชอบไปที่แสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าสิบเก้า ทีมงาน เนียตีที่เด็ดเก้าสิบเก้ามนใต้แสกเมทีที่ร้อยเอ็ดนะครับทีมงานชุดใหญ่ วันนี้ไม่รู้ว่าท่านสจเล่จะไปหรือเปล่าครับท่านสจเล่ช่วงนี้ก็ติดประเพณีบุญบั้งไฟที่เขตยโสธรนะครับ งานรัดตัวต้องพบปะประชาชน นะครับแต่ผมก็ยังชอบไปที่แสงเทียนจิ๋วที่เด็ดเก้าสิบเก้าครับมวยเปิดหัวมาคู่แรก มาดูคู่ที่สองครับน้ำตาลเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับมวยจากกำแพงเพชรซ้อมอยู่เกียรติฉัตรชัย ตัวนี้ตีนหนักตีนแรงเข่าในเหนียวแน่นนะครับ เจอกับเพชรเรไรเพชรเจริญวิทย์หรือเจ้ายอดมาลัยเพชรเจริญวิทย์ครับตัวนี้หนักแรงเขาเกมวันนี้เสียเปรียบรูปร่างครับ เทเปิดมาใหม่ๆอยู่ที่น้ำตาลเดือดนะครับณเวลานี้ใครต่อรองมวยคู่นี้นะครับน้ำตาลเดือดสูงยาวเกมกระดูกดีกว่าวันนี้น่าลงทุนลองไปที่เพชรเรไรเพชรเจริญวิทย์เหนียวแน่นทุกลูกครับหนักแรง น่าติดตามครับวันนี้ มาดูคู่ที่สามของรายการนะครับเด็ดเด็ดขาดปวงสว่างหรือเจ้ามงคลเล็กสิทธิ์กังวานเล็กนะครับตัวนี้จากหนองบัวลำพูซ้อมอยู่ที่อุตรดิตถ์ครับค่ายเพชรนาคานะครับวันนี้มาชกสองตัว หนักแรงทุกลูกครับตีนซ้ายเนียนอายุยี่สิบเก้าปีแล้วครับกระดูกการผ่านมวยไม่ธรรมดาพอสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับ กระดูกเหล็กอชริยะเจอกับทางด้านรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองหรือเจ้าปล้อมเพชรลูกประดู่นะครับเด็กหนุ่มจากบุรีรัมย์ ซ้อมอยู่ที่ลูกเจ้าแม่ไทรทองที่บุรีรัมย์นะครับมี นำขบวนราชพฤกษ์คาเฟ่นะครับเป็นผู้จัดการดูแลการฟิตซ้อม ตัวนี้ก็หนักแรงตีนซ้ายเหมือนกันครับสูงยาว กระดูกเก๋าเกมเหมือนกันนะครับอายุยี่สิบหกปี ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกที่สี่เพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทย มวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับไม่ห่าง เด็ดขาดได้เก๋าได้กระดูกกลับมาให้ใจไว้ไฟหนึ่งนะครับแต่ว่ารุ่งวิทยาเนี่ยต่อยสม่ำเสมอนะครับต้นๆนี่ไปก่อนแน่นอนครับรุ่งวิทยาเนี่ย ฝีมือดีได้ใหญ่ ฟอร์มสดร่างกายดี ถ้าจะแพ้ก็คงพลิกแพ้ท้ายๆนะครับเจอหนักเจอแรง ส่วนตัวผมก็ยังชอบไปที่เจ้ารุ่งวิทยาลูกที่แม่ไทรทองครับเป็นมวยหน้า ลงทุนรองนะครับถ้าเป็นรอง เป็นต่อก็ต้องติดตามเข้าไปก่อนราคาหลายข้อตัวบางทุนนะครับผมชอบไปที่รุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทอง เด็กหนุ่มจากบุรีรัมย์ครับมาดูคู่เอกของรายการนะครับรุ่งเรืองโยธรักษ์มวยไทย หรือเจ้าดอนคิงเกียรตินดี ทีนี้มวยเข่าในเหนียวแน่นจาก จังหวัดระนองครับคู่นี้เคยชกกันมานะครับเจ้านาคราชเพชรนาคาหรือเจ้ามรกตเพชรสี่หมื่น ก็ไปซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรนาคาอุตรดิตถ์นะครับต่อยกันมาครั้งสุดท้ายที่ราชดำเนิน ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านรุ่งเรืองโยธรักษ์มวยไทย เป็นฝ่ายชนะคะแนนมา วันนี้เจอกันใหม่อีกครั้งนะครับ เรทอยู่ที่เจ้ารุ่งเรืองโยธรักษ์มวยไทยหรือเจ้าดอนคิงวันนี้ น่าลงทุนลองเจ้านาคราชนะครับแพ้ชนะมีโอกาสได้ออกตัวบางทุน ท้ายๆเบียดผ่านได้นะครับผมชอบไปที่นาคราช เพชรนาคานะครับ ส่วนช่วงที่สองนะครับถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับคู่แรกผมชอบไปที่เด่นผาด่างนะครับ ชอบไปที่เด่นผาด่างคู่ที่สองชอบไปที่ปลายฟ้า คู่ที่สาม ชอบไปที่น้องฟุกนะครับวันนี้ราคาเพชรเงินทองมาไม่ค่อยดี เล่นก็ระวังหน่อยนะครับคู่นี้เล่นระวังหน่อย คู่เอกของรายการนะครับผมชอบไปที่สั่งฟ้านอนวัดยิมนะครับคู่เอกของรายการชอบไปที่สั่งฟ้านอนวัดยิมนะครับ แฟนคลับนะครับช่วงนี้เล่นระวังหน่อยนะครับมวยเสมอบ่อย มวยแพ้ชนะมีแบบแปลกๆและเมื่อวานนี้มวยหมดทุกสี่เป็นต่อยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบห้าหนึ่งครับยกห้ามาก็ถอยตั้งรับไม่ออกอาวุธ ถอยรับอย่างเดียวสุดท้ายก็แพ้จนได้นะครับ แฟนคลับ ที่ผมแนะนำไปนะครับหลายพักยกยี่สิบสี่นะครับที่เข้าแล้วราคางามเมื่อวานออกตัวบางทุนก็สบายไปนะครับที่อยู่ในกลุ่มไลน์ผมถ้าเล่นแล้วออกตัวก็น่าจะรอดครับเมื่อวานที่ แฟนคลับก็ระวังหน่อยนะครับช่วงนี้มวยเสมอบ่อยนะครับ ไปดูในเว็บไซต์ ไปเข้าไปศึกษาเข้าไปอยู่ในที่ที่เสมอไม่กินนะครับราคาเรท ราคาน้ำเปิดมาไม่ห่างนะครับแค่คลิกเดียว ที่ผมแนะนำไปคือลายพักยกยี่สิบสี่นะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัติเปิดมาแค่คลิกเดียวนะครับมวยเสมอไม่กิน หลายที่นะครับกิน และเมื่อวานนี้มวยหมดยกสี่เป็นต่อยี่สิบ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยกห้าก็มาถอยตั้งรับไม่ออกอาวุธพ่ายคะแนนไป ถ้าอยู่ในลายพักยกเนี่ยโอ้โหออกตัวสบายครับยี่สิบหนึ่ง แล้วก็ทีเด็ดเมื่อวานก็เข้าไป แฟนคลับที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับผมก็แจ้งข้อมูลไปตามที่ได้รับทราบมาแฟนคลับก็ระดับปรมาจารย์อยู่แล้วเอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะครับ ผมก็ขอฝากเหมือนเดิมนะครับสิ่งดีๆที่ผมมอบให้ แอปพลิเคชันสองสี่ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับแอปพลิเคชันสองสี่ที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับใช้ สิ่งดีๆจากที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับ ครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์มาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับครอบครัวจิตอาสานะครับก็ขอให้โชคดีร่ำรวยเย็นนี้ขอให้ได้หอบเงินหอบทองกลับบ้าน ฝากลูกฝากเมียนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ